น้อมเกล้าถวายราชสดุดี สมเด็จพระราชินีศรีสยาม ขัตติยะพระองค์ทรงงดงาม เจริญตามองค์ร่มฉัตรกษัตริย์ไทย ปวงข้า Biz Club เพชรบุรี กราบพระบาทองค์ราชินีสืบสมัย พระเมตตาประชาชนให้พ้นภัย พระคือขวัญกำลังใจไทยประชา กรกระพุมดั่งพุ่มเงินทองถวาย มโนหมายองค์ราชินีศรีสง่า เจริญสุขทุกสถานกาลเวลา ไทยทั่วหน้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดร.กรัณย์ สุทธารมณ์ ประธานเครือข่ายธุรกิจ Biz Club จังหวัดเพชรบุรี พร้อมคณะ